ช่วงเวลาแห่งความสุขหลังจากที่ ตรากตรำรอคิวซื้อมาตั้งนาน แพ็คจากในงาน สองกัน ก็คือ เนี่ย โอ้ยปวดมือจังวะ สูตรแรกซองที่แปดก่อน เลย พอได้แล้ว โอ้ยอยากจัง เออเอา ไม่ได้ลุ้นเลย เอ็นกำชา อืม อ้าว วี ไอ พี หนึ่ง หมายเลขหนึ่งไม่ใช่ <coughs> สองที่แปด อืม เฮ้ย หรือมันจะมีคำว่า N ล้วนจริงๆวะ N ซองอย่างนี้นะเสียวจังเลย อืมอืม อะไรลุ้นเลย อืม เจ็ดก็ไม่ใช่ ที่หก อืม พี่งูกุล แบบนี้ทั้งสามซองเลยเนี่ย สามนาทีผ่านไป ขอบไม่ทอง ติดโอ้ยำชาสองใบติด รอคิวซื้อทั้งวัน จะมีอะไรให้ชื่นใจหรือเปล่า เอ้ย เราก็ไม่ใช่คนดวงไม่ดี สักเท่าไหร่ ขอบเขาไม่วิบวับตั้งแต่ต้นละ ติด วี ไอ พี ทุกใบเลยเว้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย ตำแหน่งที่หนึ่ง ไม่ใช่ดิตำแหน่งที่สี่ เขาว่าโบอ้วนเนี่ย จะมีโอกาสวิบวับมากที่สุด มันตัดพลาดไปโดน กิจการมันอยู่ด้านล่าง ขนมมันก็ลมเยอะจังเนาะ เจชินฮัง วี ไอ พี สิบ อืมยำชาสามใบเลยมันตั้งใจโอ้ย อะไรวะ โอ้ติด วี ไอ พี ทุกใบเลย ชินดา จริงๆดวงผมถูกโฉลกกับเซลล์มากกว่าแล้วเนี่ย ไม่มีเซลล์ติดมาสักซองเลย เอ้ย เสียดายวันนี้ไปช้าไป ได้คิวสองร้อยสี่สิบเก้า เลยไม่ได้ซื้อ ไม่ทัน box set อ่าวิบวับ โอ้ใบนี้ยังไม่มี อ่าธรรมดา เย่ เดี๋ยวตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่สอง สองสุดท้ายเราจะไม่เปิด หรือว่าเปิดไปเลยว่าไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วโอ้ยตรงสุดท้าย ยังไม่มียังไม่มีก็ยังดียังไม่มีใบนี้ วิบวับใบที่หนึ่งเจ็ดนาทีผ่านไป จบ จบจบไปจบ อืม เขาว่าล็อตเนี้ยมีสิทธิ์เอ็นล้วน แต่ก็ไม่แน่นะคนเอ็นล้วนอาจจะโดนยำมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้เครื่องแพ็คเครื่องซีลก็มีอยู่ ที่ชินทังก็ยำช้ามาก ติด วี ไอ พี ทุกซองเลย ได้เพิ่มอีกใบหนึ่ง ได้อาเพิ่มอีกหนึ่งใบ